โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนเพิ่มเติมนะคะ การสร้าง Google Sheet นะคะ จากฟอร์มที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ เวลาที่เด็กๆตอบกลับมาเราจะแยกเป็นห้องๆนะคะ เป็นการตรวจง่ายเนาะ แล้วก็ไปที่ Google นะคะ เมื่อกี้เราสร้างไว้ที่ป.2 นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ป.5 ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา พอเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ เราก็มาที่คำว่าตอบกลับนะคะ แล้วก็มาที่รูป สร้าง spreadsheet ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็กดคำว่าสร้าง พอกดคำว่าสร้างนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้แล้วก็จะเห็นนะคะว่า มีการแนบไฟล์มาแล้ว1ไฟล์แล้วก็ขยับนะคะ เอาเมาส์มาชี้ให้เป็นหัว2แฉกแล้วก็ขยับเข้าไป อันนี้คือไฟล์ที่1นะคะ เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้มัน รายชื่อเด็กอาจจะไม่ อาจจะยาวนะคะ ให้คลิกนะคะ จัดกึ่งกลาง เอาเมาส์มาชี้นะคะ ก็จะเป็นคลุมดำแบบนี้ไปที่รูปแบบนะคะ แล้วมาที่ว่ากึ่งกลางนะคะ แล้วก็อันไหนที่เราจะให้กึ่งกลางนะคะ แล้วก็คลุมดำ แล้วก็ไปที่รูปแบบ จัดกึ่งกลางนะคะ ทีนี้เราจะมาสร้างนะคะ ตัวนี้คือเวลาเด็กๆตอบมา มันก็จะมีป.5 ทับ 1 ทับ 2 ทับ 3 เยอะแยะไปหมดเลย แต่เราจะแยกเป็นห้อง เรามาที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่ม3งาน แล้วก็คลิกขวาเปลี่ยนชื่อนะคะ เอาเป็นป. 5 5/3 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป. 5/2 นี่ก็จะเป็นป. 5/5/1 นะคะ ทีนี้สูตรนะคะ มันค่อนข้างที่จะพิมพ์ยากเดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้างล่างวิดีโอเนาะ ข้างล่าง YouTube นะคะ ขออนุญาตก๊อปมาเลยเนาะ วิธีการง่ายก็คือ ง่ายสำหรับการใช้งานนะคะ แล้วก็ Ctrl C นะคะ หรือคัดลอกมาปกติจากลิงก์นะคะ แล้วก็คลิกช่องแรกตรงนี้นะคะ ของ 5/1 แล้วก็มาวางตรงสูตรตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะได้เปลี่ยนก็คือตรงนี้ค่ะ จุดที่จะเปลี่ยน A1 เราเริ่มที่ A1 แล้ว ทีนี้เรามาดูว่า ฟอร์มของเรามันจบที่ไหน ฟอร์มของเราก็คือจบที่ F ใช่ไหมคะ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น F แต่ก็ต้องเป็น F ใหญ่นะคะ F select where D เราจะลิงก์มาจากไหน เราก็ไปดูที่ว่าชั้นเด็กอะค่ะ ลิงก์มาจาก C นะคะ เราดูตรงนี้นะคะ ชั้นเด็กมาจาก C นะคะ เราก็ไปเปลี่ยนเป็น C เมนูตรงนี้นะคะ จาก D ก็เป็น C ใหญ่นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะดูยังไงนะคะ การลิงก์มา เราใช้คำว่าอะไรคะ ในคำถาม เราก็มาที่ฟอร์มของเรา มาที่คำว่าคำถาม อ๋อ เราใส่คำว่าชั้น เห็นไหมคะ ชั้นป.5/1 แล้วก็ คลิกขวาคัดลอกไป หรือจะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็มาวางตรงนี้ค่ะ นะคะ วางแค่ตรงนี้นะ แล้วก็วางลงไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะลิงก์มาทันทีเลยนะคะ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างก็จะลิงก์มา แล้วก็ขยับปกติเหมือน Excel ทั่วไปเลยค่ะ ไฟล์นี้มันใกล้แล้วก็ขยับออกมา แค่นี้ค่ะ แล้วก็จัดเหมือนเดิมค่ะ มาที่ กึ่งกลางนะคะ อันไหนที่เราจะจัดกึ่งกลางก็คลุมดำนะคะ มาที่จัดข้อความกึ่งกลาง แล้วก็เสร็จแล้วป.5/1 เมื่อกี้ลิงก์มาแล้ว ทีนี้เราจะก๊อปยังไงเราก็มาคลิกตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ คลุมดำ Ctrl C หรือคลิกขวา Copy ก็ได้ค่ะ ก็มา5/2 ก็คลิกช่องแรกแล้วก็วางเหมือนเดิมค่ะ แต่ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น5/2 อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ให้ตรงกับฟอร์มที่เราสร้าง สมมุติเราใส่แค่ว่า5/2แล้วก็มีแค่5/2สมมุติเราใส่ป.5/2แล้วก็มีแค่ป.5/2มันจะต้องตรงกันนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีเด็กๆเข้ามากรอกข้อมูลนะคะ เข้ามาส่งงานมันก็จะไม่มีงาน ฉะนั้นเราก็ขยับฟอร์มรอเนาะ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมเนาะกึ่งกลางนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รูปแบบจัดกึ่งกลางนะคะ แค่นี้ค่ะแล้วเราก็ก๊อปต่อไปอีกค่ะ ไป5/3เหมือนเดิมค่ะ วางเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราได้สูตรแรกเราก็จะง่ายขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแค่เลข3ใส่แค่นั้นค่ะ แล้วก็ขยับนะคะ ขยับช่องให้มันใหญ่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ไฟล์ที่เราต้องแนบ อันนี้ก็คือจัดกึ่งกลางก็ไปที่รูปแบบนะคะ จัดกึ่งกลาง แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จัดกึ่งกลางนะคะ ค่ะ มันก็เสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆตอบมาในไฟล์ใหญ่ มันก็จะลิงก์ไปที่ชั้นให้เราแยกง่ายๆ แค่นี้แหละค่ะ ก็ไม่ต้องเซฟนะคะ เพราะระบบเขาจะเซฟเอง แล้วก็กากบาทเอาได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาตรวจสอบที่ไดร์ มาตรวจสอบที่ไดร์นะคะ ที่ไดร์ป.2 ตรวจสอบที่ไดร์ป.2 เมื่อกี้คือเราทำบันทึกการส่งงานใช่ไหมคะเป็นไฟล์นี้ แต่ไฟล์ที่ตอบกลับมาเขาจะเป็น Google Sheet แบบนี้นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เห็นไหมคะ เวลาเด็กๆตอบมาที่ Google Form นะคะ มันก็จะลิงก์มาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับการ ทำแบบตอบกลับนะคะของ Google Sheet นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ